เห็นนะ คือข้อมูลเรา ผิดพลาดตลอดเลย คือชาวพุทธไม่เคยสนใจว่าพระเจ้าพูดอะไร วันๆเช้ามาก็ไหว้พระสวดมนต์ตักบาตรอะไรไป มันมีแต่เรื่องทางโลกอะ ที่นำพาชีวิตเราทำงานจนลืมตายอะ แล้วทราบไหมว่าพระเจ้าบอกว่ามนุษย์ที่ตายแล้วเนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ย ลงไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยหมดเลย เนี่ยนะเราไม่เคยรู้พระสูตรนี้ พระเจ้าเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา แล้วก็ถามสาวกว่า ดินที่ปลายเล็บที่ติดมาอยู่ที่ปลายเล็บ ปริมาณดินที่ปลายเล็บเนี่ยกับปริมาณดินทั้งโลกในมหาปฐพีเนี่ย อันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกว่าดินทั้งโลกมากกว่าใช่ไหม เทียบกันได้ไหม โอ้เทียบกันไม่ได้เลย บอกเนี่ย มนุษย์ที่ตายแล้ว ได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกหรือเป็นเทวดาเหลือเท่ากับเศษดินปลายเล็บ จำนวนเท่ากับดินมหาปฐพีเนี่ยไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตพิสัย โยมคิดว่าโยมจะอยู่ในเศษดินปลายเล็บไหม